รถขุดยันม่ารุ่น ViO ห้าสิบห้า ขนาด ห้าจุดห้า ตัน เครื่องยนต์ดีเซลยันม่าเทอร์โบ สี่ ที เอ็น วี แปดสิบสี่ ที แซด เอ็ม บี วี หนึ่ง Direct Injection ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ขุมพลัง สี่สิบแปดจุดสี่ แรงม้า พร้อมฟังก์ชันพิเศษ Isochronous Control ป้องกันการโหลดของเครื่องยนต์ สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง ไม่สะดุด ให้เครื่องยนต์แรง ประหยัดน้ำมัน ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ระบบ Eco Mode และ เอ ดี Mode ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงจากปกติสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับระบบ Breath Out System ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์แบบเป่าลมออก เพื่อให้ความร้อนและฝุ่นไม่สะสมในห้องเครื่อง ยืดอายุการใช้งาน ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ เอกสิทธิ์เฉพาะของยันม่า ด้วยมิติของรถที่สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองการใช้งาน ทำให้สามารถยกวัตถุได้สูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ระยะขุดสูงสุด หกจุดศูนย์หก เมตร ระยะขุดกว้างสุด หกจุดสองเก้า เมตร และระยะขุดลึกสุด สามจุดเก้าศูนย์ เมตร ViO ห้าสิบห้า ฟังก์ชัน Boom Swing ด้วยรัศมีการสวิงด้านขวา หกสิบแปด องศา รัศมีสวิงด้านซ้าย หกสิบแปด องศา เพื่อการทำงานในพื้นที่แคบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวรถแบบ True Zero Tail Swing หมดห่วงเรื่องการทำงานในเขตชุมชนเมือง ที่มีพื้นที่ทำงานแคบและจำกัด ให้ทุกงานขุดเป็นเรื่องง่าย ด้วยยันม่า ViO ห้าสิบห้า ทำงานได้หลากหลาย มั่นใจได้ทุกสถานการณ์ ตอบโจทย์ทุกงานก่อสร้าง ระบบ Quick Coupler เปลี่ยนอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ทำหน้าที่แค่ขุด แต่ยังสามารถพ่วงกับ Hydraulic Breaker หัวเจาะกระแทกด้วยฟังก์ชันของพอร์ต พี ที โอ ตอบโจทย์การทำงานที่หลากหลายได้อย่างดีเยี่ยม การ์ดป้องกันกระบอกไฮดรอลิก สาม ตำแหน่ง เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นระหว่างทำงาน โครงสร้างหลังคานิรภัยแบบ อาร์ โอ พี เอส เอฟ โอ พี เอส ช่วยให้ผู้ขับปลอดภัยเมื่อมีสิ่งของตกหล่นมาใส่ หรือเครื่องจักรเกิดการพลิกคว่ำ สะดวกสบายด้วยห้องโดยสารแบบปรับอากาศ พร้อมลุยงานแม้อากาศร้อนจัด และมีที่พักแขนทั้งสองข้าง ทำให้คนขับทำงานได้ยาวนานไม่เมื่อยล้า ด้วยฟังก์ชัน Four Pattern Control ในรถขุดยันม่า ViO Series สามารถเปลี่ยนรูปแบบการควบคุมรถได้ถึง สี่ แบบ ไม่ว่าผู้ขับจะถนัดควบคุมรถแบบใด ก็สามารถขับรถขุดยันม่าได้อย่างง่ายดาย Smart Assist Remote ระบบติดตามเครื่องจักรระยะไกล สามารถตรวจสอบตำแหน่ง ดูสถานะการทำงาน กำหนดขอบเขตพื้นที่การทำงาน ป้องกันการโจรกรรม และบันทึกการทำงานประจำวัน โดยสามารถดูย้อนหลังได้ นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องของงานบริการ ให้คุณไม่พลาดทุกการบำรุงรักษา เพื่อตอบโจทย์งานก่อสร้างยุคใหม่อย่างแท้จริง รถขุดยันม่ารุ่น ViO ห้าสิบห้า ขนาด ห้าจุดห้า ตัน รถขุดยันม่าร์เพื่องานก่อสร้างคุณภาพ
Yanmar.